วันนี้กูจะมาแชร์เทคนิคปัดไฮไลท์ยังไงให้หน้าพุ่งแบบนี้ พุ่งสวยเล่นแสงจนมีคนเดินมาถามในงานอีเวนต์เลยทุกคนว่าใช้ของอะไร ซึ่งกูใช้ Highlighter ตัวนี้ของ Glint ค่ะทุกคนบอกเลยว่า shimmer คือละเอียดและแบบเงามาก สีนี้ที่กูใช้จะเป็นสี ศูนย์หนึ่ง Dewy Moon เป็นโทนสีที่สวยมากละมุนแบบลงตัวไม่ขาวไปแล้วก็ไม่ทองเกินไป สีแชมเปญสีนี้สามารถใช้ได้กับทุกสีผิวและเข้าได้กับทุกสีของเมคอัพมาค่ะเดี๋ยวจะเริ่มปัดให้ดูเลยว่ามีจุดไหนบ้าง ซึ่งกูจะใช้แปรงปัด Highlighter แบบหัวเล็กนะคะ จุดแรกก็คือตรงหัวตาสองข้างนะคะ ลากมาแบบนี้เลย จุดที่ สอง จะเป็นใต้ท้องคิ้วทั้งสองข้างค่ะ จุดที่ สาม จะเป็นปลายจมูกและสันจมูกค่ะ บอกเลยว่าจมูกพุ่งมาก จุดที่ สี่ จะเป็นร่องแก้มทั้งสองข้างนะคะ เราจะทำการเบลอให้เขาเลย จุดที่ ห้า คือมุมปากทั้งสองข้างค่ะ จุดที่ หก คือคางนะคะ จุดที่ เจ็ด คือหน้าผากให้ปัดตรงกลางเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ทุกคน จุดที่ แปด คือโหนกแก้มนะคะ แต่ถ้าใครโหนกแก้มใหญ่ไม่ต้องปัดก็ได้ค่ะ
และจุดที่ เก้า จะเป็นที่กระจับปากแต่วันนี้กุลไม่ได้ปัดนะคะ
Finish ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ หน้าพุ่งฉ่ำมากว่าจะหันหน้าไปทางไหนก็เล่นแสงเก็บหมดทุกมุม
ไม่ว่า
ตลับเดียวรับจบ ปัดออกมาก็สวยราคาก็น่ารัก ต้องโดนกันแล้วนะคะทุกคน